ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ก็นับว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับดวงชะตาของผู้คนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เนื่องมาจากดาวตรีเทพทั้งสามดวง อันได้แก่ ดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เทพเจ้าแห่งปัญญาและความสำเร็จ ดาวพระราหูเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงผู้ประทานความมั่งคั่งความร่ำรวย รวมไปถึงดาวเสาร์ดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ เทพเจ้าแห่งความอดทน ตัวแทนของดาวโทษ ดาวทุกข์ ซึ่งดาวตรีเทพทั้งสามนั้นจะย้ายราศีในเดือนเดียวกันค่ะ จึงนับว่าเป็นปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงเป็นปีที่ชะตาชีวิตของผู้คนทั้งหลายจะมีความผันผวนเป็นอย่างมาก และคลิปนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวของดาวพระราหูนะคะ ว่าเมื่อได้ย้ายราศีแล้วจะส่งผลเช่นไรกับโชคชะตาของคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ และคลิปนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิพลของดาวพระราหู ที่กำลังจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะก็เอาล่ะชาวพฤษภทั้งหลาย การยกย้ายของดาวพระราหูในรอบนี้ ก็ถือว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิต การประกอบสัมมาอาชีพ หน้าที่ การงาน ตำแหน่ง เมื่อดาวพระราหูย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในครั้งนี้ ก็เรียกว่าจะเป็นการย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองในรอบ สิบแปด ปี ส่งผลให้ดาวพระราหูนะคะ จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดี และยังเป็นปกิณกโชคอีกด้วย ดังนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่ดวงดาวกำลังจะโคจรมาให้ประโยชน์กับชาวพฤษภมากกว่าในทางที่เสียหายนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าราหูในทางทักษะของคุณนะคะ เป็นกาลีจรมาในรอบนี้ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชีวิตเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายได้เช่นกัน ดาวพระราหูในทางโหราศาสตร์นั้น เป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมา เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในภพเรือนใด ก็จะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในภพนั้นๆ และการย้ายรอบนี้นะคะ ดาวราหูจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานของเจ้าชะตา ดังนั้นแม่หมอก็มองว่าจะเป็นรอบเป็นจังหวะที่ชาวพฤษภกำลังจะได้เติบโตเติบใหญ่ในสายงานสิบแปด เดือนจากนี้ไปค่ะ ขอให้คุณจงมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ลุยสู้กันให้เต็มที่ เพราะจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่างานจะสร้างเงิน เงินจะสร้างโอกาสสร้างความสุขให้เกิดกับคุณ เพราะชีวิตของชาวพฤษภนะคะ ก็อยู่ในจุดที่กำลังจะได้เปลี่ยนแปลงกันอีกครั้ง โดยเฉพาะในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิต การประกอบสัมมาอาชีพ หน้าที่การงานนะคะ คนทำงานประจำถ้าหากคุณคาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มีโอกาสลุ้นนะคะในปีนี้ หรือใครนะคะที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพสิบแปด เดือนหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่อย่างที่ใจหวัง หลายคนก็เรียกว่ากำลังจะได้ลาออกไปเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ถือว่าจะเป็นช่วงปีนะคะแห่งการขยับขยาย ยกระดับฐานะชีวิตให้ดีขึ้นรวมไปถึงนะคะ ใครที่อยากจะไปเรียนไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรืออยากจะลองย้ายไปทำงานต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าราหูจะหนุนส่งให้ชาวพฤษภมีเกณฑ์จะสมหวังดั่งใจ เพียงแต่ตัวคุณนั้นจะต้องมีความกล้านะคะ รับเอาบุคลิกของดาวพระราหูเข้ามาปรับปรุงตัวเองด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นความกล้าแลกกล้าลุยกล้าเสี่ยง รวมไปถึงความทะเยอทะยานอยากได้อยากมี ตรงนี้ก็ถือว่าจะทำให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นนะคะ และสิ่งใดก็ตามที่คุณลงมือทำ สิ่งใดก็ตามที่คุณกล้าจะเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะจะนำพาความมั่นคงมาสู่ชีวิตหน้าที่การงานธุรกิจก็จะได้ขยับขยาย คนหางานจะได้งาน คนที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ก็จะได้งานที่เงินเดือนสูงกว่าเก่ากว่าเดิม คนทำราชการก็มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้น จะมีตำแหน่งที่สูงมากขึ้น แม้กระทั่งคนที่รอเรียกบรรจุก็มีโอกาสจะได้เข้าทำงานสักทีส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนั้น ก็นับว่าจะมีจุดเปลี่ยนแปลงเข้ามา ทำให้คุณได้เห็นช่องทางใหม่ๆนะคะ เช่นบางทีตัวเรานะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์สินค้า กล้าที่จะเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนทำเลค้าขาย และเมื่อคุณได้ลองปรับเปลี่ยนนะคะ ก็กลายเป็นว่าจะทำให้คุณมีรายได้ที่ดีกว่าเดิมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะชาวพฤษภ เนื่องจากราหูเป็นดวงดาวนะคะ ที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เป็นดาวธาตุลม เป็นดาวบาปพระเคราะห์ดวงใหญ่ ก็แปลว่านะคะ ชีวิตของเรา มันก็อาจจะมีบ้างเนาะในเรื่องของปัญหาจุกจิกกวนใจ อาจจะมีความที่เราต้องเหนื่อยต้องลุยอยู่เหมือนกันนะคะและข้อสำคัญนะคะ สิบแปด เดือนนี้ชาวพฤษภคุณจะต้องไม่พาตัวเองไปยุ่งกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่าให้ความโลภบังตา และก็อย่าได้ไปโปรโมทเว็บพนันเป็นอันขาดนะคะ หรือถ้าหากคุณไปทำธุรกิจอะไรก็อย่าได้ไปเอาเปรียบคนอื่นจนเกินไป และตรงนี้ก็จะทำให้ลูกค้าไว้ใจ เชื่อใจ จะไม่เปลี่ยนไปอุดหนุนคนอื่นและนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ชาวพฤษภจะต้องระวังเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย การที่คุณทุ่มเททำงานอย่างหนักแล้วมันจะทำให้คุณมีโรคภัยตามมาก็ได้ และตรงนี้นะคะ ตัวของชาวพฤษภจะต้องปรับสมดุลในชีวิตกันให้ดีอย่างไรก็ตามค่ะ แม่หมอต้องบอกเลยว่าด้วยการโคจรของดาวตรีเทพทั้งสามในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่เกื้อหนุนชาวพฤษภมากกว่าใคร เพราะว่าดาวการงานของคุณนะคะ ก็จะโคจรอยู่ในจุดที่เข้มแข็งที่สุดในรอบ สิบแปด ปี จึงถือว่าคุณจะได้ค้นพบอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะอะไรที่มันไม่เหมาะไม่แมทกับเรา ก็อาจจะมีอะไรเข้ามาสะกิดใจนะคะ ทำให้เราไปปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่เหมาะสมมากกว่า ส่วนดาวเสาร์ดาวคู่มิตรใหญ่ของดาวพระราหูนั้น ในช่วงปีนี้หลังจากที่ขยับเดินหน้าในที่สุดก็จะถอยหลังกลับเข้ามาหนุนส่งความเจริญรุ่งเรืองของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปและดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็จะโคจรให้ลาภให้ผล เป็นศูนยพาหะนำทางชีวิตในตำแหน่งการเงินนะคะ เรียกว่าดาวสามดวงนี้จะโคจรอยู่ในราศีธาตุลมนะคะ ตรีโกณถึงกัน จึงถือว่าจะเป็นจุดที่ทำให้ชาวพฤษภมีเกณฑ์มีโอกาส จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตและทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไป จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เรียกว่างานจะสร้างเงินสร้างโอกาสให้กับเจ้าชะตา หากคุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจยอมเหนื่อยไม่ยอมแพ้ ชีวิตของคุณก็จะก้าวกระโดดจะตั้งหลักตั้งตัวได้ เรียกว่าต้องเหนื่อยก่อนนะคะ ถึงจะสำเร็จได้ในภายหลังยิ่งขยันก็ยิ่งรวยหมายรวมไปถึงการแข่งขันการสอบเข้าทำงาน การสอบบรรจุการเรียนการศึกษา ในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรเข้มแข็งนั้น ก็เรียกว่าจะช่วยหนุนให้ชาวพฤษภจะประสบกับชัยชนะ จะมีความสำเร็จเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงแม่หมอรบกวนนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks นะคะหรือสามารถที่จะเขียนคำแนะนำคำติชมคอมเมนต์แม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเราด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ